จัดกระเป๋าไปเที่ยวญี่ปุ่นหน้าร้อนเข้าสวนสนุกห้าวันวันที่เข้าสวนสนุกก็ต้องแต่งตัวเป็นธีมสวนสนุกผูกเนคไทใส่เสื้อคลุมแฮร์รี่พอตเตอร์คาถาแฮร์รี่พอตเตอร์สะดวกมากเวลาที่เราไม่ใส่ตรึงห้อยกระเป๋าไว้เลยคือเข้าสวนสนุกทีอ่ะแม่พกของเยอะมากเลยนะเขาบอกว่าเย็นด้วยนะ เย็นจริง เสกให้บ้านหลังนี้กลายเป็นประเทศญี่ปุ่น ไม่ได้ ในเมื่อแม่เสกไม่ได้นะคะแม่ก็ต้องบินไปที่ญี่ปุ่นเองเลยเฌอแตมกำลังจะปิดเทอมนะคะซึ่งปิดเทอมเนี้ยเป็นปิดเทอมซัมเมอร์หยุดประมาณสองเดือนเลยค่ะเฌอแตมกับเพื่อนๆแก๊งเขานะคะก็เลยนัดไปเที่ยวญี่ปุ่นด้วยกันซึ่งตอนนี้ญี่ปุ่นหน้าร้อนแม่จะไปสองเมืองนะคะคือโตเกียวและโอซาก้าช่วงที่แม่อยู่โตเกียวเนี่ยก็ไม่ร้อนมากนะเพราะเป็นช่วงต้นๆฤดูร้อนเขาค่ะคือเฌอแตมปิดเทอมปุ๊บกลางคืนก็คือเดินทางเลยคืออยากไปให้เร็วที่สุดก่อนที่เขาจะเข้าฤดูร้อนไปมากกว่านี้นะอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ยี่สิบสูงสุดอยู่ที่ยี่สิบเก้านะคะมีฝนตกด้วยเดี๋ยวดูอากาศที่โอซาก้านะคะ โอซาก้าแม่เจอฝนแทบทุกวันเลยอากาศก็ยังอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบ คือร้อนกว่าโตเกียวแล้วก็มีเหมือนแบบมีลูกฟ้าผ่าคือฝนฟ้าคะนองหรือเปล่า โอ้ยเจอฝนเยอะเป็นทริปที่เด็กๆนัดฉลองปิดเทอมกันนะคะก็ต้องไปเที่ยวสวนสนุกแน่นอนครั้งนี้เราจะไปญี่ปุ่นนานถึงสิบสองวันในสิบสองวันนะคะเป็นวันที่เข้าสวนสนุกห้าวันเราจะไปเที่ยวสวนสนุก Harry Potter Warner Brothers Studio อยู่ที่โตเกียวอันนี้เฌอแตมยังไม่เคยไปเลยอยากไปมากๆนะคะแล้วก็โตเกียวดิสนีย์แลนด์โตเกียวดิสนีย์ซีซึ่งโตเกียวดิสนีย์ซีก็มีเปิดโซนใหม่นะแฟนตาซีสปริงโซนนี้เราก็ยังไม่เคยเล่น Universal Studio Japan สองวันอันนี้ก็มีโซนใหม่คือ Donkey Kong ที่เราไม่เคยเล่นนะทั้งหมดห้าวันแล้ววันที่เข้าสวนสนุกเนี่ยค่ะก็ต้องแต่งตัวเป็นธีมสวนสนุกวันนี้แม่ก็จะมาจัดกระเป๋าค่ะมาดูกันว่าจัดกระเป๋าไปเที่ยวญี่ปุ่นหน้าร้อนแม่จะเอาอะไรไปบ้างนะคะแล้วก็การไปเที่ยวสวนสนุกเยอะๆขนาดนี้แม่ต้องขน prop อะไรไปมาเริ่มที่เสื้อผ้านะคะหน้าร้อนแน่นอนต้องแนวขาสั้นกระโปรงสั้นนะคะแม่จะเอาขาสั้นทั้งหลายนะคะกางเกงยีนขาสั้นกางเกงสีขาวขาสั้นแบบนี้ไปด้วยนี่ น่ารักดีข้างในเป็นขาสั้นแล้วข้างนอกเป็นกระโปรงนะคะแล้วผ้าก็เบาๆจะได้ไม่ร้อนเพราะว่าเวลาไปเที่ยวเราเดินเยอะเนาะตัวนี้ด้วยตัวนี้ก็จะเอาไปจะมีกางเกงขายาวที่เอาไปอยู่สองตัวค่ะจะเป็นกางเกงคาโก้ก็คือกางเกงสไตล์นี้ที่จะเป็นกระเป๋าเยอะๆผ้าบางๆกางเกงแบบนี้แม่จะให้เฌอแตมใส่วันเดินทางไปกับวันเดินทางกลับนะคะก็คือบนเครื่องบินเพราะว่าถึงจะหน้าร้อนยังไงอะแม่สังเกตว่าถ้าเราบินเวลากลางคืนอะ หนาวมากบนเครื่องบินคือถ้าบินกลางวันยังไม่เท่าไหร่นะแต่ถ้าบินกลางคืนหนาวก็เวลาขึ้นเครื่องบินจะให้นุ่งขายาวไว้ก่อนนะคะเอาคาโก้ไปสองตัวเสื้อวันธรรมดาทั่วๆไปนะคะก็จะเป็นเสื้อแขนสั้นเสื้อตัวนี้เหมือนเป็นสองตัวเนาะมีชั้นในกับชั้นนอกตัวชั้นในอ่ะเขามีฟองน้ำมาให้แล้วก็รัดพอดีตัว แล้วเฌอแตมอะยังเด็กเนาะก็ยังไม่ได้แบบมีหน้าอกเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะใส่ตัวเนี้ยก็ไม่ต้องใส่เสื้อในก็ได้สบายดีตัวนี้แม่ก็จะเอาไปตัวนี้น่ารัก น่ารักแต่ว่า ใส่แล้วมีความเซ็กซี่แล้วตรงนี้ก็คือเป็นรูใหญ่มาก มีฟองน้ำอยู่แล้วเหมือนกันนะคะตัวนี้แม่จะเอาฟองน้ำออกเย็บรูตรงนี้ปิดแล้วก็ใส่เสื้อในปกติเนี่ยแหละค่ะแล้วก็ใส่ตัวนี้สบายสบายดีนะที่ต้องเอาฟองน้ำออกเพราะว่าถ้าใส่เสื้อในแล้วแล้วยังมีฟองน้ำอีกอะค่ะมันจะแบบตู้มมากอะตู้มเกินเดี๋ยวก็จะเอาไป match กับพวกกางเกงขาสั้นกางเกงยีนนะคะถ้าเป็นวันธรรมดาทั่วไปที่ไม่ได้เป็นธีมสวนสนุกอะแม่ก็จะไม่ match ให้ว่าตัวไหนจะคู่กับตัวไหนนะแม่ก็จะจัดแขนสั้นขาสั้นแล้วไปถึงก็เฌอแตมก็ไปจัดการเอาเองว่าจะใส่อะไรคู่กับอะไรตัวนี้ตัวนี้แม่ชอบมากเลยนะตอนนั้นใส่ไปมาลดีฟค่ะเรารู้สึกว่าน่ารักถ่ายรูปมาสวยๆแบบนี้ แล้วเราใส่เสื้อ แขนกุดข้างในหรือว่าเป็นเสื้อยืดแขนสั้นข้างในก็ได้นะคะแล้วก็สบายๆตัวนี้ก็ผ้าเบาๆ พริ้วๆเอาไปด้วยชุดนี้แม่ชอบเอาไปมากเลยเวลาไปเที่ยวที่ไหนร้อนๆน่ะเพราะว่าใส่ตัวเดียวจบนะคะเป็นเสื้อแบบมีเสื้อในมาให้อีกแล้วเป็นชุดเดรสแบบนี้แล้วก็นี่เสื้อทีมกลุ่มเฌอแตมค่ะลายนี้ เด็กๆเขาน่าจะนัดกันใส่สักวันหนึ่งนะไม่รู้ว่าจะเป็นวันไปหรือวันระหว่างเที่ยวที่นู่นนะคะแล้วก็นอกจากเสื้อผ้าธรรมดาแล้วนะแม่จะเอาเสื้อกัน ยู วี ไปให้เฌอแตมด้วยค่ะแจ็คเก็ตประมาณนี้นะคะตอนที่เราไปมาลดีฟอะเราร้อนมากๆอะแล้วเฌอแตมก็บอกว่าพอใส่อะรู้สึกเย็นขึ้นมาเลยคือเสื้อแจ็คเก็ตที่แบบกันแดดกัน ยู วี อะเนื้อผ้าเขาจะมีความเย็นค่ะใส่ก็สบายแล้วก็ช่วยลดอุณหภูมิได้เยอะเลยนะคะเวลาใส่ accessory นะคะเอาอันนี้ไปแม่ชอบมากเลยอะแบบเวลามัดเป็นจุกแบบเนี้ยเราครอบปึ้งอันนี้ลงไปอะค่ะน่ารักดีผ้าโพกผมมีความน่ารักสดใส คือรู้สึกเหมาะกับแบบการเป็นสาวหน้าร้อนเที่ยว summer อะไรแบบเนี้ยเดี๋ยวแม่ลองให้ดูจริงๆอะแม่เคยเอาไปแล้วแม่จะผูกโบตรงนี้ให้เฌอแตมแม่ว่าน่ารักดีแต่เฌอแตมไม่ยอมเขาต้องผูกตรงนี้ประมาณนี้นะคะแต่เป็นเฌอแตมใส่รองเท้าจริงๆแล้วอ่ะแม่อยากให้ใส่รองเท้าที่เป็นยางอ่ะอย่างคู่นี้นะคะเนทีฟเป็นยางๆแล้วก็เป็นรูๆก็คือรู้สึกว่าไม่ร้อนเดินเยอะๆเท้าไม่อาบแต่เฌอแตมอ่ะเขาอยากใส่รองเท้าผ้าใบคู่นี้คู่เนี้ยตอนซื้อซื้อเพราะว่าเฌอแตมไปดูรีวิวมาแล้วคนรีวิวเขาบอกว่าใส่สบายมากเขาเดินทั่วดิสนีย์แลนด์อ่ะไม่เหนื่อย ไม่เหนื่อยไม่เมื่อยเลยต้องเอาไปทดลองที่ดิสนีย์แลนด์แล้วก็คู่นี้ค่ะแต่น้องมอมมากเลยนี่แม่ซักแล้วนะแต่มันไม่ออกอ่ะ Skechers แบบเดินสบายๆนะคะคู่นี้หน้าร้อนอากาศร้อนๆก็ใส่สบายถ้าจะฝนตกก็ใส่สบายเพราะโปร่งๆแต่ว่าเฌอแตมบอกเดินนานๆแล้วเจ็บเท้าเดี๋ยวอาจจะเลือกระหว่างสองคู่นี้ไปคู่หนึ่งเฌอแตมก็จะรองเท้าไปสามคู่พอไปสิบสองวันน่ะก็คือสิบเอ็ดคืนส่วนใหญ่เขามีชุดนอนนะแต่แม่จะพกไปเผื่อๆแม่พกให้เฌอแตมไปเผื่อสองชุดเผื่อมีโรงแรมที่ไม่มีชุดนอนนะคะชุดเข้า theme park ต่างๆชุดเข้าสวนสนุกวันแรกเราไปแฮร์รี่พอตเตอร์นะคะ Warner Brothers Studio ก็จะใส่กระโปรงตัวนี้นะคะ ทุกคนคะ sound effect บ้านแม่ใหม่แล้วค่ะฝนตกกับเสื้อเชิ้ตตัวนี้ แล้วเราก็ต้องมีเน็กไทแฮร์รี่ผูกเน็กไทบ้านกริฟฟินดอร์ใส่เสื้อคลุมแฮร์รี่พอตเตอร์มีผ้าพันคอด้วยนะ แต่อากาศร้อนเราจะพันไหวไหม ที่ Warner Brothers Studio เนี่ยเขาจะเป็นเหมือนกึ่งกึ่งพิพิธภัณฑ์นะที่เอาฉากต่างๆ หรือของประกอบต่างๆ ในหนังแฮร์รี่พอตเตอร์ของจริงอะมาให้เราดูจะเป็นเสื้อผ้าอุปกรณ์ประกอบฉากนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยจะมีฉากต่างๆด้วยให้เราเข้าไปถ่ายรูปในฉากได้ ก็คือถ้าใส่ชุดแบบนี้จะฟินมากนะคะ แล้วเขาก็จะมีจุดที่ให้เราไปขี่ไม้กวาดอะแล้วข้างหลังเป็น green screen นะคะถ่ายออกมาแล้วอะจะเหมือนเราอยู่ในหนังแฮร์รี่พอตเตอร์แม่ก็เลยว่าแม่จะไปถ่ายด้วย แต่แม่ไม่มีชุดแฮร์รี่พอตเตอร์นะคะ แม่ก็เลยจะเอาชุดแม่มดของแม่ไป มีชุดแม่มดที่เอาไปถ่ายละครก็จะประมาณนี้ ขอยืมผ้าพันคอเฌอแตมมาใช้ ต่อไปก็จะเป็นวันที่เราเข้าดิสนีย์แลนด์วันแรกที่เข้าคือจะเป็นโตเกียวดิสนีย์ซีที่เขาเพิ่งเปิดโซนใหม่นะคะแฟนตาซีสปริงโซนเนี้ยก็จะมีเอลซ่าอันนา ราพันเซล ปีเตอร์แพนเฌอแตมอ่ะเขาก็เลือกที่จะแต่งเป็นเวนดี้จากปีเตอร์แพนค่ะเป็นชุดธรรมดาสีฟ้าเลยค่ะ แล้วก็มีโบผูกตรงเอวกับโบผูกผมที่เป็นสีเดียวกัน แม่ก็กะว่าจะให้เฌอแตมอะใส่ชุดสีฟ้าธรรมดานี่แหละ เอาให้เข้าธีมเฉยๆ ชุดนี้นะคะ ชุดที่แม่ชอบอันเนี้ยแล้วก็ใส่เสื้อยืดข้างในให้เป็นสีฟ้า ก็คือจะฟ้าไปเลย แล้วก็เดี๋ยวหาโบมาผูกผม แล้วพอออกจากตรงปีเตอร์แพนนะคะ เฌอแตมก็สามารถใส่ที่คาดผมเอลซ่าค่ะ เฌอแตมก็จะเป็นเอลซ่าได้ด้วยในชุดเดียว กรึง นี่ เครื่องหัวนี่เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะเอาไหนไปบ้างนะ ส่วนวันที่สองอ่ะเฌอแตมเขาอยากเป็นลินาเบลนะคะ ก็จะเป็นสีที่เป็นธีมลินาเบลคือสีชมพู แล้วก็ที่คาดผมลินาเบล ก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ สบายๆเบาๆนะ อันนี้อยากให้ใส่กับกระโปรงตัวนี้ แล้วก็สะพายกระเป๋าลินาเบลนะคะ กับห้อยพวงกุญแจลินาเบล ประมาณนี้เราก็จะได้ธีมลีนาเบลแล้ว แล้วก็ไป Universal Japan ค่ะ มีโซนเยอะแยะเลยนะ คือมีมาริโอด้วย มีโซนมาริโอ แฮร์รี่พอตเตอร์ มินเนี่ยน แล้วก็มีโคนันในนั้นด้วยเฌอแตมก็ชอบโคนันมากนะคะซาริโอ คิตตี้อะไรแบบนี้นะ แม่ก็ยังนึกไม่ค่อยออกเลยว่าเฌอแตมจะเป็นอะไรดีครั้งเนี้ย ปกติอะเฌอแตมชอบเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์ ก็จะเอาเสื้อคลุมแฮร์รี่พอตเตอร์เข้าด้วย ในวันแรกแม่คิดว่าใช้เป็นแฮร์รี่พอตเตอร์ค่ะ ก็คือจะมีเสื้อคลุมแฮร์รี่พอตเตอร์นะ แล้วก็ข้างในอ่ะก็จะเป็นขาสั้นกับเสื้อสีแดง เพราะว่าบ้านกริฟฟินดอร์สีแดงนะคะ มีอันนี้อีก มีเอลโมอีก มีเซซามิสตรีท มีตัวหนึ่งที่เฌอแตมอยากเป็นเฌอแตมบอกว่า Universal Studio อ่ะ มีที่ Japan ที่เดียวที่มีตัวนี้ น้องคนนี้ค่ะ ชื่อว่าแอบบี้ จริงๆอ่ะใส่เสื้อผ้าธรรมดาแหละธีมเป็นสีนี้แล้วเดี๋ยวเราไปดูที่คาดผมแอบบี้มาใส่ก็ได้ เรามาดูอุปกรณ์เครื่องหัวดีกว่า ว่าเราจะเอาไหนไปบ้าง ปกติแม่จะเอาใบนี้ไปนะคะ เอลโมอันนี้ของแม่เอง คุณพ่อก็จะเป็นมาริโอ คือที่คาดผมของทาง Universal แม่ไม่ค่อยมีนะ ส่วนใหญ่แม่จะมีทางดิสนีย์เยอะกว่า ดิสนีย์วันที่เป็นลีนาเบลนะคะ ก็คืออันนี้ วันที่เป็นเวนดี้แม่ใช้เฌอแตมเป็นเอลซ่าได้ด้วย ที่เคยเอาไปแล้วถ่ายรูปสวยอะแม่ว่าอันนี้ถ่ายรูปสวย เอาสองอันนี้ไปดีกว่า ดูซิว่าเรามีอะไรที่เป็น Universal บ้างนะคะ นี่ เกือบลืม โบติดผม บ้านกริฟฟินดอร์นะคะ เอาไปด้วย กระเป๋าใส่บัตรมาริโอ อันนี้ก็เอาไปด้วย เป็นที่ห้อยที่คาดผมนะคะ สะดวกมากเวลาที่เราไม่ใส่เราก็เก็บไว้แบบนี้ ตรึงห้อยกระเป๋าไว้เลย เอาไปด้วยค่ะ นาฬิกา ไม่รู้ยังเล่นได้อยู่ไหมอะเวลาเราเข้า usj โซนมาริโอค่ะ ถ้าเรามีนาฬิกาเนี้ย อันนี้แม่ก็ซื้อในนั้นแหละ แล้วก็สแกนเข้ากับแอปของเราอะเราก็จะไปเล่นอะไรแล้วเก็บคะแนนได้ ตอนนั้นเฌอแตมเขาเลือกคนนี้ คือแม่ก็อยากให้เลือกมาริโอนะ แต่เฌอแตมเขาเลือกคนนี้มาเนี่ย จริงๆแล้ววันที่เป็นลินนาเบลสีชมพูเราสามารถเป็นเจ้าหญิงได้ด้วยนะคะ เอาออโรราไปด้วย เครื่องหัวก็เสร็จแล้วนะคะ เรามาดูอุปกรณ์อื่นๆ หมวกค่ะ หมวกอันนี้ใช้ดีมากเลยอะปีกกว้างมาก แล้วก็กัน ยู วี กันแดดดีมาก แต่เวลาใส่อะถ่ายรูปไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ แต่ว่าใช้ประโยชน์ได้ดีค่ะ กันแดดได้ดีมาก คาถาแฮร์รี่พอตเตอร์ พวกนี้เป็นคาถาที่ซื้อจาก Universal Japan นะคะ ที่คาถามีเซ็นเซอร์ เราจะไปเสกคาถาในนั้นได้ เพราะว่าเขาจะมีจุดให้เราเล่นหลาย ๆ ที่เลย มีทั้งแบบเสกเปิดประตู เสกจุดไฟ เสกให้หิมะตกนี่ ตรงปลายคาถาจะเป็นเซ็นเซอร์แบบนี้ แม่อยากพกไปสามอันเลยอะเราจะได้เมียนคนละคนไปเล่นใช่ไหม แต่ว่ากล่องใหญ่อะแต่จะพกไปแบบไม่ใส่กล่องก็กลัวหักกลัวงอ อันนี้เดี๋ยวคิดก่อนว่าเราจะพกไปยังไงดี จะมีอันนี้ที่เป็นของเฌอแตมนะคะ เป็นคาถาประจำตัวแฮร์รี่เฮอร์ไมโอนี่ คนนี้แม่ไม่รู้ว่าใครแต่คาถาสวยมากเลยอะเซราฟีน่ามาจากเรื่องอื่นที่ไม่ใช่แฮร์รี่พอตเตอร์แต่ว่าอยู่ใน Universal Japan เหมือนกัน แม่อยากเอานี้ไปใช้ คือเข้าสวนสนุกทีอะแม่พกของเยอะมากเลยนะ พกจนเหนื่อย ยังไม่นับอุปกรณ์กันฝนและกันร้อนของเรานะคะ ผ้าเปียกแบบเย็นนะคะของแกสบี้คือเคยลองใช้แล้ว เย็นดีมาก แม่เลือกกลิ่นพีชมาคือเขามีหลายกลิ่นนะคะ อันเนี้ยถ้าไม่พอเราซื้อที่นู่นได้เนาะแต่นี้เอาพกไปหนึ่งซอง พัดลมค่ะ สเปรย์กันแดด น่ารักมากเลย เป็นน้องสติชนะคะ เขาบอกว่าเย็นด้วยนะ เย็นคืออะไรอะฉีดแล้วเย็นหรือเปล่า ยังไม่ได้ลองเลยอะ เย็นจริง โดนตัวแล้วเย็น แล้วไม่เป็นคราบขาวๆ ฉีดไปไม่เห็นขาวๆ คือยี่ห้อที่เฌอแตมใช้อยู่ก่อนหน้านี้ พอฉีดจะปืดก็จะเป็นแบบขาวๆขาวๆ เราก็มาถูๆๆ ตัวก็จะเงาๆหน่อย สเปรย์เย็นตรางูค่ะ ของบ้านเรานี่เอง After Sun Shooting Body Mist เย็นฉ่ำคลายร้อนสดชื่นทันทีหลังออกแดด เย็นนะคะ แล้วก็หอม กลิ่นโอเค หอมเหมือนคนเพิ่งอาบน้ำแม่ชอบ เอาร่มไปสองอัน แม่เห็นฝนตกเยอะมากเลยอ่ะ แม่ก็จะพกเสื้อกันฝนด้วย จริงๆ เสื้อกันฝนอ่ะ แม่มีของ Universal นะ อันนี้เสื้อกันฝนสนุปปี้ค่ะ แต่อันเนี้ยมันไม่ได้ใช้แล้วทิ้งไง ทิ้งไม่ลงเสียดาย นี่น่ารักมากเลย เป็นหลังสนุปปี้นะคะ แล้วก็ตรงหัวก็เป็นสนุปปี้ ควรเอานี้ไปเพราะว่าเก็บไว้บ้านไม่ได้ใช้ก็เสียดายนะคะเดี๋ยวแม่เอาเป็นสนุปปี้ไปวันเข้า usj เวลาเดินก็อยู่ในนั้นน่ารักดีด้วยอะพกอันนี้ไปเผื่อๆด้วยนะคะอันนี้เป็นแบบใช้แล้วทิ้งยี่สิบบาทนะคะครั้งนี้เจ้าเสือพกพาไปด้วยนั่งกันได้กี่คนเนี่ย รึบอาจจะเอาก้นมาช่วยกันแปะได้สักกี่ก้นเนี่ย เราจะไปเข้าคิวเพื่อเข้าสวนสนุกนะคะวันที่เข้าดิสนีย์ซีเพราะได้ข่าวมาว่าต้องไปกันแต่เช้ามืดก็จะตื่นเช้ามืดเช้ามากไปรอข้างหน้ารอสวนสนุกเปิดครั้งที่แล้วแม่เห็นเด็กญี่ปุ่นอะไปถึงกลางเสื่อนั่งกันเลยแล้วพอเข้าไปแล้วอะเราก็สามารถใช้เสื่อเราอะปูจองที่รอดูพาเลทได้อันนี้ใหญ่นะเนี่ยแต่นี้น่าจะใหญ่เกินหนักด้วยอันนี้แม่แม่ไม่เอานี้ไปแม่จะพกนี้ไปด้วยค่ะที่ชั่งน้ำหนักกระเป๋าบางทีเรากะไม่แม่นน่ะเรามีความเกินนะคะแล้วตอนเช็คอินตั๋วเครื่องบินน่ะอาจจะต้องมาวุ่นวายสลับกระเป๋ากันตอนนั้นคือถ้าเอาอันนี้ไปอ่ะเราก็เช็คได้ตั้งแต่ก่อนออกจากโรงแรมแล้วก็กระเป๋ายายาสามัญประจำบ้านนะคะยาแก้ไข้ยาแก้ปวดกรดไหลย้อนยาแก้แพ้ใบนี้จะเป็นยาใช้ภายนอกนี่แม่เอาสเปรย์แก้ปวดไปด้วย เพราะเดี๋ยวแบบเดินเดินเดินก็จะไม่ไหวแล้วปวดขาเอาเบตาดีนไปด้วยเอาที่วัดไข้ไปด้วยนะคะเผื่อเป็นไข้เจลลดไข้ยาอมแก้ไอส่วนอีกใบหนึ่งก็จะเป็นยากินรักษาโรคค่ะไทลินอนยาแก้แพ้ยาแก้ปวดยาช่วยย่อยยาแก้ท้องเสียยาแก้อักเสบนะคะก็เวลาเป็นอะไรก็รักษาอาการเบื้องต้นได้กระเป๋าอาบน้ำนะคะไม่ได้ขนอะไรไปเยอะเพราะว่าสบู่แชมพูครีมนวดอะแม่ไม่ได้เอาไปเพราะเวลาไปญี่ปุ่นนะคะส่วนใหญ่ในโรงแรมของเขาอะดีมากอยู่แล้วอะเราก็ใช้ของเขาได้เลยหรือถ้าเราแบบแจ็คพอตไปเจอโรงแรมไหนที่ไม่มีให้อะค่ะก็ไปเดินเซเว่นลอสันแฟมิลี่มาร์ทอะไรเงี้ยซื้อไปใช้ได้เลยแล้วที่เหลือก็คือเอากลับบ้านเพราะว่าของเขาดีแล้วก็ไม่แพงด้วยบินไปญี่ปุ่นนะคะจะเป็น flight ข้ามคืนก็คือเราจะบินประมาณเที่ยงคืนแล้วก็ไปถึงเช้าแม่จะใช้กระเป๋าแบบนี้นะคะในการ carry on ขึ้นเครื่องบินนะในนี้แม่จะใส่ของใช้ส่วนตัวต่างๆแล้วก็ที่ต้องเพิ่มมาก็คืออุปกรณ์แปรงฟันค่ะอันนี้คือของเฌอแตมส่วนอันนี้ของพ่อกับแม่นะคะเพราะว่าก่อนขึ้นเครื่องอ่ะเราก็แปรงฟันให้สะอาดสักทีนึงนะพอขึ้นเครื่องอ่ะเราจะรู้สึกว่าสดชื่นพร้อมนอนพอตื่นมาตอนเช้าลงจากเครื่องปุ๊บอะแปรงฟันอีกสักทีหนึ่งเพื่อความสดชื่นในเช้าวันใหม่เพราะว่าเราจะต้องเที่ยวตลอดทั้งวันโดยที่เราไม่ได้อาบน้ำอะกว่าเราจะเช็คอินโรงแรมได้คือบ่ายสามค่ะใช้ผ้าเย็นเช็ดจะได้เหมือนอาบน้ำตลอดเวลา อย่างอื่นที่พกไปนะคะ ก็มีสบู่ล้างหน้า โฟมโกนหนวดที่โกนหนวดคุณพ่อนะคะ ครั้งนี้เอานี้ไปด้วยอ่ะว่านหางจระเข้ไม่รู้ว่าแดดแรงขนาดไหน ตากแดดหน้าไหม้หรือเปล่า กระเป๋าเล็กกระเป๋าน้อยค่ะ เมื่อกี้นี้มีกระเป๋ามาริโออันนึงเนาะที่แม่จะให้เฌอแตมเขาคล้องคอใส่บัตร เวลาอยู่ที่นั่นนะคะ เราเดินทางด้วยรถไฟ เราก็จะใช้บัตรที่มีชื่อว่าบัตรซุยกะ ที่โตเกียวอ่ะจะชื่อซุยกะ แต่ว่าที่โอซาก้าชื่อ ไอ ซี Card แต่ใช้เหมือนกันนะคะ ก็คือเติมเงินเข้าไปแล้วก็แล้วก็ใช้ได้ทุกอย่างเลย ขึ้นรถไฟ ขึ้นรถเมล์ซื้อของในเซเว่นซื้อสตาร์บัคทีนี้แต่ละคนก็จะพกบัตรตัวเอง แม่แกะไม่ออก ครั้งที่แล้วที่ไปญี่ปุ่นเฌอแตมเขาซื้อมอนชิชิมานะ แม่ว่าก็น่าจะไปใช้ครั้งนี้นะคะ เราก็คือใส่บัตรไว้ในนี้ค่ะ แล้วเวลาผ่านเราก็ติดปลั๊กไฟค่ะ ไปเที่ยวทุกที่ก็ต้องไม่ลืมนะคะ รางปลั๊กเอาไว้เสียบชาร์จนู่นนี่นั่นโน่นนะ Universal Adapter ที่จะเป็นหัวปลั๊กของทั่วโลก ใช้ที่ไหนก็ได้นะคะ เรียบร้อยเดี๋ยวแม่จัดทุกอย่างลงกระเป๋าเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กระเป๋าที่เราเอาไปทั้งหมดครั้งนี้นะ สิบสอง วัน สาม คนนะคะ ก็คือจะมีกระเป๋าโหลดสองใบ ขาไปนะ ก็คือใบนี้หนึ่งใบ ใบนี้หนึ่งใบ แล้วก็กระเป๋า carry on นะคะสองใบ ก็คือนี่หนึ่งใบของแม่แล้วก็นี่หนึ่งใบของคุณพ่อนะคะ แต่ขากลับเราก็จะมีกระเป๋างอกมาหนึ่งใบ ก็คือใบนี้ ปกติแม่จะใช้ใส่เสื้อผ้าใช้แล้วนะคะ อารมณ์กระเป๋าเน่านะ ก็คือเสื้อผ้าที่เราใช้แล้วนี่แหละ ถอดมาเสร็จพับใส่ในนี้ อย่าลืมติดตามทริปเที่ยวญี่ปุ่นหน้าร้อนลุยสวนสนุกของบ้านเรากันนะคะ รับรองต้องสนุกแน่นอน เพราะว่ากิจกรรมมีแต่เด็ดๆทั้งนั้นเลย มีกิจกรรมที่เฌอแตมไม่เคยทำมาก่อนที่ญี่ปุ่นด้วย ถ้าชอบวิดีโอแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งนะคะ เราจะได้เจอกันบ่อยๆ วันนี้แม่ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ